ก็วันนี้มากรีดยางหลังจากที่ไม่ได้กรีดมาห้าวันนะครับ หลังจากที่ฝนตก ก็เป็นอาทิตย์เลยไม่ได้กรีด ก็ตอนนี้ผมก็กรีดอยู่ตรงโซน ข้างล่างสวนส้มนะครับ ก็เหลือประมาณนี้ ก็ ข้างบนนี่ผมกรีดมาหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ข้างล่างนี้ลงไป ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะมาพูดหลังจากที่เราไม่ได้กรีดห้าวันนะครับว่า เราจะกรีดบางกรีดหนายังไงนะ เพราะว่า เราไม่ได้กรีดหลายวันนะครับ ถ้าต้นยางสมบูรณ์นะครับ เขาจะผลิต เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ ยางเขาจะดัน เขาจะสร้างเปลือกใหม่เร็วมากนะครับ ยิ่งผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เมื่อเขาได้กินปุ๋ยเขาก็จะผลิต เปลือก เปลือกหุ้มแผล แผล แผลที่เรากรีดนะครับ ได้ไวนะครับเราต้องกรีดให้มันหนาๆนี่ครับจิกจิกหนาๆเลยครับ นี่ครับ อันนี้ยังอันนี้ยังบางอยู่นะครับ ผมไม่ได้ลงหนา นี่ครับ นี่ถ้าเรา จิก นิดเดียว อ่าถ้าเรากรีดบางนะครับมันก็จะไหลช้านะครับ ไหลช้าด้วยแล้วก็เราหยุดหลายวัน ยางเขาก็ไหลช้าอยู่แล้วนะครับยิ่งเรากรีดบางมันก็จะออกน้อยนะครับ แต่ตัวนี้กรีดไปแล้วเดี๋ยว เอาไปพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเปิดหนา เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับเดี๋ยวต้นนี้ผมจะเปิดหนาๆให้ดู เอาหนาๆเลยครับ นี่ นี่ครับ เขาสร้างเปลือกนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้าเรากรีดบาง มันจะไม่ถึงท่อน้ำยางด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะจิกหนาๆให้ดู นี่ครับจิกตวัดมาเลย นี่ครับเห็นไหม นี่ครับถ้าเราจิกหนานะครับ นี่ครับ พอถึงน้ำยางแล้วครับนี่ น้ำยางจะ ดันออกมา เยอะมากครับนี่เต็มร่องครับ ก็จะหยดไว นี่ต้นเล็กนะครับต้นเล็กกว่าต้นนู้นอีก ต้นนู้นค่อยๆหยดนะครับติ๋งติ๋งนะครับ ติ๋งดูดูต้นนี้ครับนี่ครับจะไวกว่ากันเพราะว่าเรากรีดถึงท่อน้ำยางของเขานะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ต้นนี้ นี่ครับ จะจิกหนาๆเลย นี่ครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้ครับพูดเกี่ยวกับการกรีดหลังจากที่เราไม่ได้กรีดมาหลายวันนะครับเพราะว่าเราหยุดกรีดหลายวัน เปลือกเขาจะก็จะหุ้ม หุ้มไวมากเพราะว่าเขาได้ได้ทั้ง น้ำได้ทั้งปุ๋ยนะครับเขาจะสร้างเปลือกไวมากครับ นี่ครับเห็นไหม ถ้าเราจิกเข้าไปถึง ท่อด้านในครับนี่ครับน้ำยางจะไหลไวนะครับ ก็เป็นการกรีดหลังจากที่ฝนตกนะครับที่เราไม่ได้กรีดหลายวัน เเดี๋ยว จะ ให้ดูน้ำยางด้วยนะครับหลังจากที่ หยุดกรีดไปหลายวันนะครับว่าน้ำยางจะออกมากออกน้อย หรือเปล่านะครับ ออกมากออกน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะมาให้ดูด้วย เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมากออกน้อยนะเพราะว่าหยุดไปหลายวัน ครับเดี๋ยวดูต้นใหญ่ต้นนี้ ดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ครับต้นนี้ออกดีนะครับ ต้นนี้มีดหนึ่งนี่ครึ่งถ้วยเลยครับ นี่ครับจิกจิกให้ถึง มุมกล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับ นี่ครับน้ำยางไหลเต็มเลยครับ นี่หยดไว้ครับ ก็มีประมาณนี้เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะมาให้ดูน้ำยางหลังจากที่ไม่ได้กรีดมาห้าวันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเรามาดูกันครับว่าน้ำยางออกมากออกน้อยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่โซน นี่นะครับบนดอย อยู่บนสุดเลย ก็เริ่มหยอด เพราะว่าตอนนี้ เหมือนกับมี มืดมานะครับมืดฝนมา เหมือนตั้งเขามานะผมต้องมาหยอดน้ำกรด ยางก็เริ่มหยุดแล้วครับนี่ หยุดแล้วแต่ก็ยังมีหยดอยู่นิดๆนะครับ นี่ครับ ออกเยอะมากครับนี่ เดี๋ยวหยอดกดครับ ดูความเข้มข้นครับหยอดปุ๊บ นี่ครับหนืดเลย คนแป๊บเดียว หนืดเลยครับ อ่า นี่ ยางออกเยอะมีดแรกนะครับ ต้นนี้ออกออกเยอะมาก ดูต้นต้นเล็กนะครับ นี่ต้นเล็กนี่ก็ออกดีครับนี่ ถ้าได้อ่าได้ดูดปุ๋ยอีกสักครึ่งเดือนนี่ผมว่าน่าจะออกเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อเมื่อวันซืน ผลพวงจากการหยุดหลายวันห้าวันนะไม่ได้กรีด น้ำยางก็ถือว่าออกดีครับออกเยอะอยู่ นี่ครับ การกรีด หนาๆนะครับ กรีดหนาๆเพื่อเปิดให้ถึงท่อน้ำยาง ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้กรีด หลายวันนะครับเกือบเป็นอาทิตย์เลย นี่ครับ ต้นนี้ถือว่าออกแบบนี้ก็ถือว่าดีครับเพราะว่ามันเป็นต้นตายนึ่งครับต้นนี้ ตายนึ่งมาก่อน ถ้าออกประมาณนี้ก็ ประมาณสี่มีดน่าจะเต็มถ้วยครับ เดี๋ยวมีสองก็น่าจะอยู่นี้อ่ามีสามนะครับแต่ถ้าเป็นมีดสองมาซ้ำพรุ่งนี้ผมว่า น่าจะออกไม่เยอะเท่ามีดแรกนะครับเพราะว่า มีดแรกของทุกครั้งที่เราหยุดมันก็จะออกเยอะ เพราะคนกรีดยางก็จะรู้ดีนะครับ ดูความเข้มข้นครับ หยอดปุ๊บคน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 หนืดเลยครับนี่ จับตัวเลย ถ้าเรากรีดบาง มันก็ จะออกไม่เยอะเท่าแบบเท่านี้นะครับเพราะว่า เรากรีดไม่ถึงท่อน้ำยาง เพราะว่าเราหยุดไปหลายวันใช่ไหมครับแล้ว เขาสร้างเปลือกใหม่มา มาปิด ปิดตรงรอยกรีดเรานะครับ ถ้าเรากรีดบางมันก็จะไม่ค่อยออกนะครับออกแต่ออกน้อยนะครับอาจจะได้ไม่เยอะเท่านี้ นี่ถือว่าได้เยอะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ อ่า สำหรับ ให้ดู น้ำยางแล้วก็ให้ดูวิธีการกรีดเบิก เบิกรอยกรีดใหม่นะครับเพราะว่ามัน สร้างเปลือกขึ้นมานะครับเราต้องกรีดหนาๆ ก็ชาวสวนยางก็น่าจะทำกันเยอะนะครับ แต่ผมก็มาบอก อ่าไม่ได้มาสอนนะครับ แค่มาบอกมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆเพราะสำหรับคนที่มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็ เผื่อเขายังไม่รู้อะไรประมาณนี้ครับ เพราะมันมีหลายคนที่ไม่รู้ เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมกรีดบางมาตลอดเลย ผมก็ได้ไปรับชมจากช่องของพี่ๆนะๆที่ทำช่องลง YouTube เหมือนกันนะครับ ผมก็ลองมาปรับใช้ใน ของเราเพราะผมก็เป็นเป็นมือใหม่เหมือนกัน ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ พอผมทำแล้วมันได้ผลมันโอเค ผมก็ ทำต่ออ่าทำแล้วก็มามาบอกต่อให้กับคนที่เผื่อบางคนที่ยังไม่รู้ยังไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยครับมาให้ได้รับรู้ ก็ ร้อน <laughs> มันอบอ้าวนะครับ เหมือนฝนจะลงแล้วเนี่ยครับ แดดเริ่มไม่มีแล้ว เดี๋ยวผมต้องรีบหยอดกรดก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวจะ ไม่ทัน โอเคครับ ถ้า คุณผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ